พ่อสมชายคุณสี ชาแนลนะครับ อ่ามามาดูนะครับ ชาวบ้านดอนสวรรค์นะครับ มาตำตำตำศาสตร์ครับอีสานบ้านผมเรียกตำศาสตร์ด้วยครับตำถวายวัดครับ ตำถวายวัดด้วยครับ มาดูคนตำนะครับ เป็นได้บุญได้บุญนะครับ พี่น้องตำใส่วัดนะครับ วัด ดูนะครับ การตำศาสตร์นะครับ ถวายวัดนะครับ มีพระเจ้าองค์อยู่นี่ยายคำดา ที่สองบ่ อืมพระอาจารย์ครูบานะครับ พี่น้องชาวบ้านดอนสวรรค์นะครับ ตำสาถวายพระนี่นี่นะครับ
อย่าอวยมาตั้งทีเด้อข่อยกินอยู่
<laughs>
อันว่าผู้กินก็กินก็กิน
เอาว่าเป็นอย่างครับแต่คนกินไอติมอยู่ผมก็ขายผมก็ได้เนาะ ดูนะครับการการทำบุญนะครับ ของพี่น้องชาวบ้านดอนสวรรค์หมู่ หมู่สี่ตำบลดงเหนืออำเภอบ้านม่วงสกลนครนะครับ ตำเสือครับภาษาภาคกลางก็เอิ้นเสือครับ แต่บ้านผม พันสี่พัน หนึ่งพันสี่ร้อยกว่าแล้วครับ ชั่วโมงก็ขาดอยู่อันแค่แปดร้อยก็เจ็ดร้อยกว่าครับ เฮ้ยฝนบ่ <laughs> รถไอติมถือว่าเปียกป่ะเนี่ย
ว้ายบ่เหลือหลังนี้จะใหม่เมื่อแล้วบาด
โอเคนะครับจอดก่อนนะครับรถโอ้โอ้โห โอ้ฝนตกพอดีครับฝนตกพอดี หลบฝนก่อนนะครับ พี่น้องหลบฝนก่อนพี่นะครับ พี่น้อง ปลอดภัยแล้วจ้าปลอดภัยแล้ว ฝนตกครับพี่น้องฝนตก ฝนตกฝนตก เบิ่งพี่น้องตามสายเบิ่งฝนตกแล้วครับพี่ บรรยากาศภายในวัดนะครับ ดูนะครับบรรยากาศนะครับมีเจดีย์ด้วยนะครับ ดูคนตำศาสตร์ต่อครับ ตำศาสตร์ต่อนะครับ มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับอ๋อดูต่อไปนะครับ ครับ พี่น้องตำศาสตร์ถวายครับเป็นบุญกุศลนะครับถวายวัดนะครับ ดูการตำการตำสาตำเสื่อนะครับเสื่อมเสื่อถวายวัดนะครับของชาวบ้านดอนสวรรค์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นแค่นี้ครับอย่าลืมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กดใจนะกดติดตามไปเลยนะครับชาวยูทูบอยู่ดีมีสุขนะครับ สำหรับนี่ก็สวัสดีครับ